อยากมีฟอนต์สวยๆ ไว้ใช้ใน iPad กันใช่ไหมคะ ดูจบคลิปนี้ทำเป็นแน่นอนค่ะ มาเริ่มไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ App Store ค่ะ แล้วก็กด Search หาคำว่า ifont I F O N T จะเห็น application สีฟ้านี้ค่ะ กดดาวน์โหลดไว้ได้เลยนะคะ อยู่ในหน้า application กันแล้วนะคะ วิธีการดาวน์โหลดวันนี้มีให้ด้วยกัน สอง วิธีค่ะ วิธีแรกค่ะ ไปที่ Font Finder นะคะ จะเห็นเว็บไซต์ของที่ในแอปมีอยู่แล้ว เช่นวันนี้มาดูใน Font Space นะคะ ว่าจะชอบฟอนต์ไหน ก็เลือกฟอนต์ที่ถูกใจนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราชอบตัวนี้ค่ะ Angeline Vintage ก็กดดาวน์โหลดเก็บไว้ค่ะ มันจะขึ้นให้คลิกที่ Import to iFont ฟอนต์เราก็จะไปอยู่ใน Installer ของแอป ก็กด Install ได้เลยค่ะ จะขึ้นหน้านี้มานะคะ จากนั้นคือเราคลิกที่ Allow นะคะ แล้วก็กด Close ออกจากโปรแกรมได้เลยนะคะ แล้วไปที่ Settings ของ iPad ค่ะ จะเห็น Profile Downloaded ขึ้นมาทางซ้ายมือ กด Install นะคะ ใส่รหัสของเครื่อง iPad ค่ะ แล้วกด Install ซ้ำอีกครั้งนะคะ คลิก Done นะคะ เท่านี้ฟอนต์อยู่ในเครื่องแล้วค่ะ มาต่อกันที่วิธีที่ สอง ค่ะ วิธีนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดฟอนต์จากเว็บไซต์ไหนก็ได้ที่มีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ เราอาจจะ search เข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็หาฟอนต์ไทย เพราะว่าอยากได้ฟอนต์ภาษาไทยมาใช้ในเครื่อง เจอตอนนี้เป็น font dot com นะคะ ก็ถูกใจฟอนต์ตัวนี้ธนามาศ ให้ copy ยู อาร์ แอล ไว้นะคะ แล้วก็ไปที่ application ifont กดบวกที่หน้า Font Finder แล้วก็ paste ลงไปค่ะ จะเห็นลิงก์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปในลิงก์นั้นได้เลยนะคะ แล้วก็หาตัวลิงก์ดาวน์โหลดนะคะ เพื่อโหลดฟอนต์ค่ะ ก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมให้กด import to ifont ฟอนต์เราก็จะไปอยู่ใน installer เช่นเดิมนะคะ ไปที่ installer ก็คือกด install เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กด allow close แล้วก็ออกจากโปรแกรม กลับไปที่ settings ของ iPad profile downloaded แล้วก็ install ใส่รหัสนะคะ แล้วก็กด install ซ้ำ คลิก done เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้มาทดลองใช้งานกันค่ะ วันนี้จะมาลองใช้ใน Procreate ให้ดูนะคะ แต่ว่าจริงๆสามารถนำฟอนต์ที่โหลดไปแล้วเนี่ย ใช้ใน application อื่นๆได้ เช่น Goodnotes ห้า นะคะ ตอนนี้เราจะพิมพ์อะไรลงไปก่อนก็ได้นะคะ เช่นคำว่า L'Art de Olivia นะคะ ชื่อช่อง YouTube เองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนฟอนต์ดูว่าได้ไหมนะ ก็คือตอนแรกเราโหลดเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Angeline Vintage กันใช่ไหมคะ ก็ตามนี้เลยค่ะได้มาแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งฟอนต์ภาษาไทยบ้างนะคะ เมื่อกี้เราโหลดฟอนต์ที่ชื่อว่าธนมาศมาใช่ไหมคะ ก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะ ไว้ด้วยนะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆ Blockdit Instagram ด้วยค่ะ เลื่อนมานะคะ หาฟอนต์ก็จะเห็นว่าขึ้นมาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็ไม่รู้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วไหมนะคะ ถือว่ามาแชร์แล้วกัน แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ